บทที่สี่สิบเก้า มหาอกหัก ออกพรรษาแล้วพระมหาบุญมีมีเวลาว่างมากขึ้น เพราะไม่ต้องสอนพระนวกะ ส่วนพระที่มาบวชไม่เอาพรรษา คือบวชครึ่งเดือนบ้าง หนึ่งเดือนบ้างนั้น ท่านพระครูไม่ให้เรียนปริยัติ ให้เรียนแต่ปฏิบัติอย่างเดียว การสอนปฏิบัติไม่ต้องใช้เวลามาก เพียงแนะหลักการและวิธีการให้ผู้เรียนเข้าใจ แล้วปล่อยให้ปฏิบัติตามลำพัง ถึงเวลาที่กำหนดก็ให้มารับการสอบอารมณ์ ซึ่งท่านพระครูจะเป็นผู้สอบให้ด้วยเหตุนี้ พระมหาบุญจึงมีเวลาพักผ่อนมากกว่าแต่ก่อน และความที่เป็นพระ ฉันได้จำวัดหลับ ท่านก็เลยอ้วนเอาอ้วนเอา จนกางเกงยีนที่เตรียมไว้ใส่ในวันลาสิกขา ดูตัวเล็กลงไปถนัด แม้ขาข้างเดียวก็ใส่ลงไปไม่ได้ น่ากลุ้มใจนัก ตะวันคล้อยชายมาพรับ พระมหาบุญยังคงจำวัดสบายอารมณ์อยู่ในห้องของท่าน ซึ่งอยู่ชั้นล่างของกุฏิท่านพระครู เสียงเคาะประตูดังขึ้น จึงลุกออกไปเปิด เด็กชายแดงนั่นเอง มีจดหมายถึงหลวงน้าครับ เขากราบเรียนพลางยื่นจดหมายให้ท่าน เพียงเห็นลายมือหน้าซอง หัวใจก็เต้นแรง ราวกับจะลั่นกองรบ สามเดือนแล้ว ไม่ได้รับจดหมายจากสีกานามบัวแก้ว สาวสวยที่ท่านตกลงปรงใจ จะร่วมหอลงโลงด้วยหลังจากลาสิกขาแล้ว รีบเปิดอ่องอ่านด้วยมืออันสั่นละริก ข้อความในจดหมายซึ่งเขียนมาเพียงสี่ห้าบรรทัด ทำให้ท่านเกิดความรู้สึกเหมือนหัวใจแหลกสลาย โลกมืดมิดชีวิตแทบดับดิ้น สาวเจ้าเขียนมาว่าได้ตัดสินใจที่จะเข้าพิธีแต่งงานกับนายตำรวจหนุ่มในวันที่เก้าที่จะถึงนี้ เพราะรอท่านไม่ไหว ในเมื่อหลวงพี่ห่วงใยอะไรอาวรณ์ผ้าเหลืองมากนัก ก็อยู่กับผ้าเหลืองไปจนตายก็แล้วกัน ส่วนดิฉันต้องขอลา ชาติหน้าชาติไหนขออย่าได้พบกันอีก จดหมายไม่ได้ลงลายมือชื่อผู้เขียน แสดงว่าหล่อนโกรธอย่างแสนสาหัส ความผิดหวังและเสียใจ ทำให้พระภิกษุหนุ่มใหญ่ลืมแม้การกำหนด เสียใจหนอ เสียใจหนอ วิชาความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติ ท่านไม่ได้นำออกมาใช้แก้ทุกข์หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คงปล่อยให้ความทุกข์ความผิดหวังเข้าครอบงำจิตใจ โดยไม่ได้คิดหาทางแก้ไข รู้สึกสมองตีบตันจนคิดอะไรไม่ออก ท่านล้มตัวลงนอนเอามือกายหน้าผาก ตามองเพดานอย่างเลื่อนลอยไร้จุดหมาย ปล่อยให้เวลาผ่านไปผ่านไป จากนาทีเป็นชั่วโมง จากชั่วโมงเป็นหลายชั่วโมง กระทั่งค่ำมืด ท่านนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น โดยไม่ยอมขยับเขยื้อน แม้จะรู้สึกปวดเบา ก็ไม่ยอมลุกออกไปเข้าห้องสุขา ด้วยว่าความทุกข์ที่ใจของท่านปรุงแต่งขึ้นมานั้น หนักหนาสาหัสกว่าทุกข์ที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติหลายเท่านัก ท่านพระครูรับนิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์เย็น ในงานมงคลสมรสลูกสาวในอำเภออินบุรี และกลับถึงวัดเมื่อเวลาสองทุ่ม จึงไม่ทราบว่าพระมหาบุญมิได้ลงโบสถ์ทำวัดเย็นร่วมกับภิกษุอื่นๆ ครั้นท่านเข้ามาในกุฏิก็ไม่เห็นผู้ที่อ่อนวัยกว่า ออกมาเจรจาถามไถ่เหมือนเช่นเคย คงจะยังไม่หายขัดเคืองใจที่ท่านไม่อนุญาตให้ลาสิกขา เมื่อคืนวานพระมหาบุญขึ้นไปหาท่าน และขอให้ช่วยหาฤกษ์สึก ท่านก็ตอบเหมือนที่หลวงพ่อเดิมเคยตอบท่าน เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนว่า ยังไม่มีฤกษ์ มีหนำซ้ำยังพูดยั่วอีกว่า รอไว้สึกพร้อมผม พระมหาบุญจึงผลุนผลันลงมาด้วยความขัดเคือง ท่านมิได้ถือสา เพราะเข้าใจความรู้สึกของพระหนุ่มดีว่าคงจะโกรธท่านเหมือนที่ท่านเคยโกรธหลวงพ่อเดิม บัดนี้ท่านรู้แล้วว่าที่หลวงพ่อเดิมพูดเช่นนี้เพราะรู้ว่าท่านจะต้องอยู่ครองสมณเพศไปจนตลอดชีวิต เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระศาสนา หน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้มีน้อยคนนักที่จะทำได้ สมภารวัดป่ามะม่วงปรารถนาจะให้พระมหาบุญเข้ามาร่วมอุดมการณ์เดียวกัน เพราะดูหน้าฝ่ายนั้นแล้วรู้ว่าไม่มีดวงครองเรือน ยังไม่ทันที่ท่านพระครูจะขึ้นไปชั้นบน เพื่อเตรียมสงน้ำ อาคันตุกะสามคนก็เข้ามาในกุฏิ กราบท่านพระครู แล้วคนอาวุโสกว่าเพื่อนก็พูดขึ้นว่า ผมชื่อโชค มาจากเมืองกาญ ผมพาลูกชายสองคนมากราบท่านพระครู เจริญพร และโยมรู้จักวัดนี้ได้อย่างไรล่ะ ญาติผมเขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งครับ เขาบอกว่าวัดนี้มีสอนวิปัสสนากรรมฐาน พอดีลูกชายคนเล็กผมจะบวชเดือนหน้า ผมจะพามาฝากเข้ากรรมฐานกับท่านพระครูสักสิบห้าวัน จะได้ไหมครับ จะเข้ากรรมฐานก่อนบวชอย่างนั้นหรือ หาไม่ได้ขอรับ คือจะมาเข้าตอนบวชแล้ว เขาจะบวชหนึ่งเดือน พอดีผมและญาติพี่น้องอยู่กาญจนบุรี เลยไม่สะดวกที่จะมาบวชที่นี่ จึงขออนุญาตบวชที่วัดเมืองกาญ จากนั้นก็จะมาขอเข้ากรรมฐานที่วัดนี้สิบห้าวัน เขาอธิบาย แล้วอุปัชฌาย์ท่านไม่ว่าเอาหรือ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ด้วยเกรงว่าจะเป็นการก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่น ไม่ว่าครับ ผมขออนุญาตท่านเรียบร้อยแล้ว ที่วัดท่านไม่มีการสอนวิปัสสนากรรมฐาน นายโชคตอบ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ได้ชื่ออะไรล่ะ ท่านถามคนที่จะบวช ชวนศิลป์ครับ ชายหนุ่มตอบ คนเป็นพ่อช่วยเสริมว่า ผมมีลูกชายสองคน ลูกสาวสามคน ชวนศิลป์เป็นลูกคนสุดท้อง เพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัย แล้วก็ยังเป็นโสด แต่มีคู่หมั้นแล้ว สึกออกมาก็คงจะแต่งงาน ผมก็จะได้หมดห่วง เพราะพี่ๆเขามีครอบครัวกันไปหมดแล้วครับ ส่วนลูกชายที่มาด้วยชื่อเชิดศักดิ์ เป็นคนโต แก่กว่าชวนศิลป์แปดปี เออ แล้วโยมทำงานอะไรล่ะ ท่านถามนายเชิดศักดิ์ ผมเป็นอัยการครับ บุรุษวัยสามสิบตอบ ท่านพระครูสังเกตว่าหน้าตาในชวนศิลป์ดูแปลกๆ ด้วยมีเงาดำปรากฏที่กลางหน้าผากซึ่งเป็นบริเวณที่เรียกกันว่าโง่เฮง จึงกำหนดเห็นหนอ เพื่อตรวจดูความผิดปกติ แล้วท่านก็ได้ทราบว่าบุคคลนี้ มีอกุศลกรรมข้อปาณาติบาต และกาเมสุมิจฉาจารติดมาแต่ชาติปางก่อน ถ้าไม่แก้กรรมจะต้องถูกเมียฆ่าตาย เพราะเคยฆ่าเมียไว้ เขากับคู่มั่นเคยเป็นคู่เวรกันมาก่อน หากบวชแล้ว เขาตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานก็จะแก้กรรมได้ แต่ถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติ ก็จะต้องถูกเมียฆ่าตายอย่างแน่นอน เห็นกรรมของเขาแล้ว ท่านพระครูให้รู้สึกสงสาร จึงพูดขึ้นว่า ขอให้ตั้งใจปฏิบัตินะ แล้วจะแก้กรรมได้ แก้กรรมอะไรเหรอครับ ชายหนุ่มไม่เข้าใจ กรรมที่ทำไว้แต่ครั้งอดีตนะสิ แล้วพูดกับบิดาและพี่ชายเขาว่า โยมสองคนไปจดไว้เลยนะว่า นายชวนศิลป์มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาเอาชีวิต ถ้าเขาไม่ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อขออโหสิกรรม และอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เขาต้องถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน ท่านช่วยเขาด้วยนะครับ คนเป็นพ่อรีบขอความช่วยเหลือ เมื่อรู้ว่าลูกมีภัย ภัยจากวัฏสงสาร อาตมาช่วยได้เพียงให้คำแนะนำ เขาต้องช่วยตัวเขาเอง คนอื่นช่วยไม่ได้ เพราะอย่างนี้พระพุทธองค์จึงตรัสสอนไว้ว่า อัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถ ปะโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อันนี้มีความหมายมาก อย่าว่าแต่คนอื่นจะช่วยไม่ได้เลย แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ช่วยไม่ได้ ทรงสอนสาวกเสมอๆว่า ตุมเหหิ กิจจัง อตัปปังอักขาตาโร ตถาคตา ความเพียรพยายาม ท่านทั้งหลายต้องทำเอาเอง เราตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่มีใครช่วยเขาได้ เขาต้องเพียรพยายามด้วยตัวเขาเอง จึงจะแก้กรรมได้ ต้องไม่ลืมว่าบุคคลจะพ้นทุกข์ได้ ก็ด้วยความเพียรเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นเธอต้องตั้งใจนะ ต้องเชื่อหลวงพ่อท่านแนะนำ นายเชิดศักดิ์บอกน้องชาย เขาเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดมาทุกประการ เพราะท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ หากเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ท่านคงไม่พูด ให้ศีลต้องด่างพร้อย ข้างฝ่ายในชวนศีลนั้น เขาไม่เชื่อที่ท่านพระครูบอกกล่าว จะเป็นไปได้อย่างไร ที่คนไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน จะล่วงรู้อดีตชาติของเขา เขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเคยไปทำอะไรไว้ คงจะอวดอ้างว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเสียมากกว่า อาตมาไม่ได้อวดอ้าง และอาตมาก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะไร ท่านพระครูพูดขึ้น นายชวนศิลป์ถึงกับอ้าปากค้าง ขณะที่บิดาและพี่ชายของเขาไม่เข้าใจว่า เหตุใดท่านจึงพูดเช่นนั้น หลวงพ่อพูดกับใครหรือครับ อัยการหนุ่มถาม พูดกับน้องชายโยม อัยการนะสิ เขาหาว่าอาตมาอวดอ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษ เขาว่าตอนไหนครับ ทำไมผมไม่ได้ยิน ว่าเมื่อตะกี้เนี่ย ไม่เชื่อลองถามดูสิ นายชวนศิลป์จึงสารภาพกับพี่ชายว่า จริงครับ ผมแอบว่าท่านในใจ ไม่คิดว่าท่านจะรู้ งั้นก็กราบอโหสิกรรมท่านเสีย การคิดไม่ดีกับพระอรหันต์นั้นบาป บาปหนาสาหัสมาก นายเชิดศักดิ์บอกน้องชายเขามั่นใจว่าท่านต้องเป็นพระอรหันต์ ไม่เช่นนั้นคงไม่รู้ว่าน้องชายเขาคิดอะไร อาตมาไม่ใช่พระอรหันต์ โยมอัยการอย่าเข้าใจผิด ท่านพระครูรีบบอก หลวงพ่อปฏิเสธอย่างนี้ผมก็ยิ่งมั่นใจว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์จริงๆผมเคยฟังเขาเล่ากันว่าผู้เป็นพระอรหันต์ จะไม่ยอมรับว่าท่านเป็น ส่วนผู้ที่ยอมรับว่าเป็นนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เป็น โยมอัยการเอาอะไรมาวัด ว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านถาม บุตรชายคนโตนายโชค เพราะหลวงพ่อสามารถล่วงรู้ความคิดของผู้อื่นได้นั่นสิครับ นอกจากนี้ก็ยังเห็นอดีตชาติ และกรรมของเขาได้อีกด้วย อย่างนี้ไม่เรียกว่าพระอรหันต์หลอกหรือครับ นั่นแสดงว่าโยมอัยการยังไม่เข้าใจ ยังแยกไม่ออกว่าระหว่างอภิญญากับการหมดกิเลส คนที่ได้อภิญญาไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หมดกิเลส และผู้หมดกิเลสคือพระอรหันต์ก็ไม่จำเป็นต้องได้อภิญญา เพราะเป็นคนละเรื่องกัน แล้วคนที่หมดกิเลสด้วยได้อภิญญาด้วยมีไหมครับ มีสิ ท่านเรียกว่าพระอรหันต์ประเภท อุภโตภาควิมุตติ ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อก็เป็นพระอรหันต์ประเภทนี้ อัยการหนุ่มพูดในใจ ด้วยเกรงว่าท่านจะปฏิเสธอีก หากท่านก็ปฏิเสธจนได้ โยมอัยการอย่าคิดอย่างนั้น อย่าไปเที่ยวเหมาเอาว่าคนโน้นคนนี้เป็นพระอรหันต์ หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์จริงๆนี่ครับ ถึงหลวงพ่อจะปฏิเสธยังไง ผมก็ยังเชื่ออย่างที่ผมคิด คราวนี้เขาพูดออกมาเลยทีเดียว เลวไหลน่ะ อย่างอาตมาอย่างเก่งก็เป็นแค่พระ อรเห เพราะใครมีความทุกข์มาอาตมาก็จะเหไปช่วยเขา ฉะนั้นถ้าโยมจะบอกว่าอาตมาเป็นพระอรเหก็พอจะมีเขา ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม หลวงพ่อกับพี่ศักดิ์พูดอะไรกัน ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย คุณพ่อรู้เรื่องไหมครับ นายชวนศิลป์ถามบิดา ท่าทางเขาหงุดหงิดเต็มที ก็พอรู้บ้าง แต่พ่อว่าลูกไม่ควรจะพูดอย่างนี้นะ ไม่เกรงใจพี่เขา ก็น่าจะเกรงใจท่านพระครูบ้าง นายโชคปรามบุตรชายคนเล็ก ก็เพราะเกรงใจนะสิครับ ผมจึงทนฟังอยู่ได้ตั้งนาน กระทั่งทนไม่ไหว น้องชายอัยการพูดโพล่งๆออกมา เขาถูกพ่อแม่และพี่ๆตามใจซะจนเคยตัว ทำให้กลายเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ไม่มีความอดทนอดกลั้นแต่ประการใด ถ้าเช่นนั้นเราลาท่านกลับก่อนดีไหมครับคุณพ่อ นายเชิดศักดิ์พูดกับบิดาเมื่อเห็นน้องชายเริ่มแผลงฤทธิ์ ดีเหมือนกันผมต้องขอโทษหลวงพ่อแทนลูกชายด้วยนะครับ ผมไม่ดีเองที่เลี้ยงลูกตามใจจนเสียคน ผมกับน้องสาวอีกสามคนก็ผิดด้วยครับ ที่ตามใจน้องมากเกินไป ผมต้องกราบขอโทษหลวงพ่อด้วยครับ อัยการหนุ่มแบ่งรับ ความผิดร่วมกับบิดา ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาเข้าใจ เพราะอาตมาเองก็เป็นลูกคนสุดท้องแต่บังเอิญไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ไม่เช่นนั้นก็คงจะเป็นแบบเดียวกันกับนายชวนศิลป์นี่แหละ สมภารวัดป่ามะม่วงพยายามพูดเข้าข้างชายหนุ่มโดยไม่อยากเห็นเขาหงุดหงิดงุนง่านไปมากกว่านี้ สามพ่อลูกลุกออกไปแล้วท่านพระครูมองตามอย่างเป็นห่วง เป็นห่วงชายหนุ่มที่ชื่อชวนศิลป์ พี่น้องท้องเดียวกันแต่นิสัยไม่เหมือนกัน พี่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่น้องกลับเป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่แหละน่าโบราณถึงได้สอนไว้ ไม้ไผ่ยังต่างปล้อง พี่น้องยังต่างใจ ท่าทางจะแก้กรรมไม่สำเร็จเสียกระมังในชวนศิลป์เอ้ย ท่านพระครูรำพึงอยู่ในใจ จากนั้นจึงเรียกเด็กชายแดงกับเด็กชายขาวมาปิดประตูกุฏิ ทำไมไม่หาน้ำหาท่ามาต้อนรับแขก ท่านพูดเสียงตำหนิ ทำการบ้านครับเด็กชายขาวตอบ แล้วเองล่ะเด็กชายแดงถูกถาม ผมตั้งใจ จะไม่เอาไปให้เองแหละ ถ้าเราต้อนรับขับสู้ดีแขกก็ไม่ยอมกลับง่ายๆ ผมสงสารหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว กลางคืนก็น่าจะได้พักผ่อนจะต้องมานั่งรับแขก เด็กชายแดงตอบตามตรง และเองคิดหรือว่าข้าจะได้พักผ่อน ประเดี๋ยวส่งน้ำแล้วข้าก็ต้องนั่งตอบจดหมายญาติโยมเขา กว่าจะได้จำวัดก็ไม่ต่ำกว่าตีสอง ไม่ได้สบายเหมือนพวกเองนี่ที่กินแล้วก็นอน แต่ข้าขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ คนที่กินสบายนอนสบายน่ะ เท่ากับตั้งอยู่ในความประมาท ข้าเคยบอกแล้วใช่ไหม เองสองคนจะอายุสั้น ถ้าไม่เร่งทำกรรมฐาน เพื่อขออโหสิกรรมและอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขา เองสองคนตายก่อนอายุสามสิบแน่นอน ไม่เชื่อคอยดู เจ้าขาวจะตายก่อน แล้วเจ้าแดงก็จะตายตาม ท่านบอกเด็กกำพร้าที่เก็บมาเลี้ยงไว้เมื่อสามสิบปีก่อน คู่แฝดมองหน้ากัน แล้วนั่งทำตาปริบๆ หลวงพ่อมักพูดเช่นนี้บ่อยๆ และเขาทั้งสองก็พยายามที่จะทำกรรมฐาน แต่ทำทีไรก็ง่วงเหงาหาวนอนไปเสียทุกครั้ง ไม่เห็นสนุกเลยสักนิด ท่านพระครู รู้ความคิดของเด็กชายจึงพูดขึ้นว่า ใช่สิ กรรมฐานน่ะไม่สนุกเหมือนที่พวกเองคิดนั่นแหละ แต่อย่าลืมนะ โบราณท่านสอนไว้ว่า ถ้ารักสนุกจะทุกข์ถนัด ไว้มีทุกข์เมื่อไรแล้วจะรู้สึก นี่ข้าเตือนเพราะความหวังดีหรอกนะ ไหนๆก็ได้เลี้ยงมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น จึงไม่อยากเห็นพวกเองต้องมามีอันเป็นไป หลวงพ่อช่วยผมกับน้องด้วยนะครับ เด็กชายแดงพูดด้วยความรู้สึกรักตัวกลัวตาย ข้าช่วยได้ก็เพียงแนะนำเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นพวกเองต้องใช้ความเพียรพยายามช่วยตัวเอง อย่าลืมว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียรเท่านั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ชัดเจน พวกเองไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เราสองคนเชื่อครับหลวงพ่อ แต่ไม่รู้เป็นยังไง เวลาทำกรรมฐานที่ไร มันง่วงเหงาหาวนอนทุกที เด็กชายขาวพูด เองก็ต้องฝืนใจสิ จำไว้ว่าการทำความดีต้องฝืนใจ ถ้าฝืนใจไม่ได้ ก็ทำความดีไม่ได้ เพราะความดีนั้นทำยาก แต่ความชั่วทำง่าย ที่ข้าพูดมาเนี่ยจริงหรือเปล่า จริงครับ เด็กชายฝาแฝดตอบพร้อมกัน ท่านพระครูจึงเทศต่ออีกว่า เพราะฉะนั้นเองสองคนต้องฝืนใจให้ได้ มันทำกรรมฐาน ง่วงเหงาหาวนอนยังต้องฝืน เอาละ ไปปิดประตูแล้วไหว้พระสวดมนต์ จากนั้นก็เดินจงกรมสามสิบนาที นั่งอีกสามสิบนาที ห้ามหลับก่อน ใครหลับจะถูกเฆี่ยน ท่านคาดโทษ เด็กชายคู่แฝดก็รู้ว่าท่านพูดจริงทำจริง จึงลุกขึ้นไปจัดการตามที่ท่านสั่ง พระมหาบุญนอนมองเพดานอยู่เจ็ดแปดชั่วโมง ในที่สุดก็เคลิ้มหลับไป หากก็เป็นการหลับที่แสนทรมาน เพราะตาหลับแต่ใจไม่ได้หลับ ใจที่บรรจุความเจ็บปวดรวดร้าว และขมขื่นไว้เต็มเปี่ยม รู้สึกเจ็บแปรปราบ เหมือนถูกแทงด้วยเข็มนับร้อยนับพันเล่ม ท่านนอนหลับหลับตื่นตื่นอยู่อย่างนั้นกระทั่งล่วงเข้าสามนาฬิกาของวันใหม่ ทนนอนต่อไปไม่ได้อีกจึงลุกขึ้นมาเปิดประตูออกมาท่ามกลางความมืด สรรพสิ่งอยู่ในความเงียบสงัด ไร้ศัพท์สำเนียงใดๆด้วยว่าทุกชีวิตกำลังแนบสนิทอยู่ในห้วงนิทรารมณ์ ค่อยๆย่องไปเปิดประตูด้านหน้ากุฏิแล้วก็เดินไปยังท่าน้ำ พระจันทร์คืนครั่งแรมคล้อยลอยอยู่เดียวดายที่ปลายฟ้าเบื้องทิศตะวันตก แม่น้ำเจ้าพระยานอนนิ่งสงบอยู่ภายใต้แสงจันทร์สลัว ธรรมชาติรอบกายยิ่งพาให้หัวใจ ที่จวนแหลกสลายดวงนั้น ชอกช้ำหม่นหมองยิ่งขึ้น เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจำวัดได้ไม่ถึงชั่วโมงเสียงเปิดประตูทำให้ท่านตื่นนึกสงสัยว่าผู้ใด เปิดประตูออกไปในยามวิกาลเช่นนี้ ครั้นใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบจึงรู้เรื่องราวทั้งหมดของภิกษุผู้อ่อนวัยกว่า ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา ท่านไม่สนใจใยดีกับเรื่องหลับนอน ลุกขึ้นเดินลงมาเปิดไฟ แล้วนั่งรอพระมหาบุญอยู่ที่อาสนะ ยี่สิบนาทีให้หลัง ภิกษุผู้อกหักรักสลายก็เปิดประตูเข้ามา ออกตกใจที่เห็นท่านพระครูนั่งอยู่ จึงทักทายด้วยท่าทีหมางเมินว่า หลวงพ่อยังไม่นอนอีกหรอครับ จะนอนได้อย่างไร ในเมื่อรู้ว่าคนที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกันกำลังมีความทุกข์หนัก ผู้อาวุโสกว่าตอบ หลวงพ่อน่าจะดีใจนะครับความทุกข์ของผมน่าจะเป็นความสุขของหลวงพ่อ ผู้อ่อนวัยกว่าพูดประชดประชัน ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็คงไม่ลงมานั่งรอเธออยู่ตรงนี้ ใครจะรู้หลวงพ่ออาจจะมานั่งรอเพื่อสมน้ำหน้าผมก็ได้ คงสมใจหลวงพ่อแล้วสิ แต่อย่านึกว่าจะชนะผมได้ ถึงอย่างไรผมก็จะสึก จะไม่รอสึกพร้อมใครอีกแล้ว พระหนุ่มพูดด้วยความเคืองแค้น แค้นเพราะท่านพระครูเป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งมวล ที่ท่านได้รับอยู่ในขณะนี้ หากอนุญาตให้สึกไปเสีย เหตุการณ์ร้ายๆก็คงจะไม่เกิดกับชีวิตท่าน จะสึกไปทำไมล่ะ ก็ผู้หญิงเขาแต่งงานวันที่เก้านี้ไม่ใช่หรือ ท่านพระครูยั่ว คนที่ถูกยั่วรู้สึกปวดแปรบที่หัวใจ อยากจะกลั้นใจตายเสียเดี๋ยวนั้น ผมอยากตาย อยากตายเดี๋ยวนี้เลย พูดอย่างใจคิด อย่าเพิ่งตาย ตายแล้วหายใจไม่ออกน่าจะบอกให้ พระมหาบุญยั่วอีก เอาเถอะ หลวงพ่อเป็นผู้ชนะแล้วนี่ เยาะเย้ยผมให้เต็มที่ แต่ถ้าวันใดหลวงพ่อทุกข์บ้าง ผมจะแก้แค้นให้สาสมเลย และจะหาว่าผมใจร้ายไม่ได้นะ คนอกหักผูกพยาบาท ฉันรับรองว่าจะไม่ทุกข์อย่างที่เธอเป็นอยู่ เพราะหนึ่ง ฉันไม่คิดจะสึก สอง ฉันไม่คิดจะแต่งงานกับใคร สาม ฉันไม่ได้รักผู้หญิงคนไหน และสี่ ฉันมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จะไม่ยอมให้ความทุกข์เข้ามาครอบงำจิตใจ ไม่เหมือนใครบางคน อุตส่าห์เล่าเรียนมาจนได้มหาปริญญา ทั้งรู้ปริยัติและปฏิบัติ เป็นอาจารย์สอนคนมาเป็นร้อยเป็นพัน แต่พอปัญหาเกิดกับตัวกลับขาดสติ หมดปัญญาที่จะแก้ไข ช่างน่าเวทนานัก ถ้าลูกศิษย์ลูกหา เขารู้เข้าคงหมดความนับถือ รู้ไปถึงไหนก็อายเขาถึงนั่น ถ้อยคำของอาวุโสกว่าทำให้พระมหาบุญได้สติ ความทุกข์มาลายหายไปเกือบครึ่ง แต่ความที่อยากจะเอาชนะท่านพระครูจึงพูดอีกว่า หลวงพ่อไม่เคยรักใคร จึงได้ไม่รู้ถึงรสชาติของความผิดหวัง วันหนึ่งหลวงพ่อไปหลงรักสีกาคนไหนเข้า แล้วก็ทำให้อกหัก เมื่อนั้นจะรู้ว่าความทุกข์เป็นอย่างไร รับรองว่าวันนี้จะไม่มาถึงฉันแน่ เพราะฉันรักใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากเสด็จพ่อ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์ก็ไม่ทำให้ฉันต้องอกหัก ฉันกำลังจะบอกเธอว่า มารักเสด็จพ่อกันเถอะ แล้วคำว่าอกหักจะไม่มีมาให้เธอได้ยินอีก เชื่อฉันเถอะ เชื่อประเทศไทยสักครั้ง ท่านตีสำนวน ตกลงผมจะเชื่อหลวงพ่อ ต่อไปนี้ผมจะถือคติรักไม่ยุ่ง มุ่งแต่ภาวนา ผมยอมรับว่ายังปฏิบัติไม่ถึงขั้น สู้นายวิโก้ก็ไม่ได้ เขาเองเคยอกหักกับผู้หญิงที่ชื่อราตรี ก็ไม่เห็นเขาทุกโศกอะไร เพราะปฏิบัติจนเข้าถึงความจริงของชีวิต มองเห็นกฎแห่งกรรมได้อย่างทะลุปุโปร่ง ว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่กับผู้หญิงคนนั้น ผมอายเหลือเกิน อายที่ผมเป็นพระแถมจบปริญญาธรรมห้าประโยค แต่สู้คฤหัสถ์อย่างนายวิโก้ไม่ได้ นี่ถ้าเขายังไม่กลับไปเดนมาร์ก ผมจะกราบให้หลวงพ่อดูจริงๆนะครับ พระหนุ่มพูด ความทุกข์ที่เหลืออีกครึ่งพันมาลายหายไปไม่มีหลงเหลือ พอหมดทุกข์ใจก็ปลอดโปร่ง โล่ง เบา ไม่น่าแบกไว้ตั้งสิบกว่าชั่วโมงเลย ท่านต่อว่าตัวเอง ดีแล้วที่เขากลับไปก่อน มิฉะนั้นเธอจะต้องอาบัติ เพราะเป็นพระแต่กลับไปกราบคฤหัสถ์ ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม รู้แล้วว่าบัดนี้ทุกข์ได้หายไปจากใจเขาแล้ว เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม หรือนามธรรม ย่อมมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป หาอะไรเที่ยงแท้แน่นอนมิได้เลย